ต้นพืชจะงามต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการบำรุงต้นพืชและการบำรุงดินต้นพืชจะติดดอกออกผลไวเราจะต้องทำสิ่งนี้กันเลยครับและนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตงอกงามติดดอกออกผลเร็วแล้วยังบำรุงดินได้นะครับเราจะใช้ตัวนี้ในการบำรุงต้นพืชและบำรุงดินโดยเราจะใช้น้ำเปล่าจำนวนสิบลิตรและปุ๋ยชั้นเลิศเราจะใช้ประมาณหนึ่งแก้วหรือสองร้อยซีซีแล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนำไปบำรุงต้นพืชโดยการลดลาดหรือว่าเราจะใส่บัวลดลาดก็ได้ครับทั้งบำรุงต้นพืชและบำรุงดินได้ผลดีเลยครับต้นพืชที่กำลังเติบโตเราก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ในการบำรุงดินและบำรุงต้นพืชได้ครับต้นพริกงามๆติดดอกออกผลใช้ปุ๋ยสูตรนี้เลยครับปุ๋ยชั้นเลิศบำรุงต้นพืชได้ดีเลยครับต้นสะระแหน่จะงามด้วยการบำรุงต้นสะระแหน่และบำรุงดินได้ด้วยครับไม้กระถางไม้ดอกไม้ประดับเราใช้ลดลาดได้ครับแล้วยังใช้ร่วมกับปุ๋ยชนิดอื่นก็ได้ด้วยครับในการบำรุงพืชและบำรุงดินปุ๋ยชั้นเลิศเราสามารถใช้เดือนละหนึ่งครั้งและยังเก็บได้อีกยาวนานเลยครับในที่ร่มสวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ท่องชัย p.channel นะครับวันนี้เราพบกับผมในเรื่องการบำรุงพืชและการบำรุงดินด้วยตัวนี้เลยครับ อี เอ็ม หรือหัวเชื้อ อี เอ็ม ในวันนี้ผมจะมาทำปุ๋ยชั้นเลิศจากการผสมเพื่อขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม กันเลยครับการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม เพื่อบำรุงต้นพืชและบำรุงดินใช้ได้ดีและราคาประหยัดด้วยครับใช้ร่วมกับปุ๋ยชนิดอื่นก็ได้ครับ อี เอ็ม กระป๋องแค่นี้นะครับกระป๋องละประมาณแปดสิบบาทแต่เราสามารถขยายได้เป็นร้อยเท่าเลยครับประหยัดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือนได้ด้วยครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ปุ๋ยชั้นเลิศบำรุงพืชบำรุงดินกันเลยครับการทำปุ๋ยชั้นเลิศจากการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม เราจะใช้พระเอกของเราก็คือหัวเชื้อ อี เอ็ม เลยครับกากน้ำตาลหาซื้อได้ทั่วไปครับตามร้านการเกษตรแล้วก็น้ำเปล่าจำนวนสามขวดนะครับขวดละหนึ่งลิตรผมจะทำการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ให้ทุกท่านได้ดูครับโดยเราจะใช้หัวเชื้อ อี เอ็ม จำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตรครับ ส่วนกากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลจะมีความเหนียวมาก เหมือนแป้งเมเลยครับเห็นไหมครับเราจะต้องผสมด้านนอกก่อนที่จะนำใส่ขวดนะครับโดยผมจะใส่น้ำไปนะครับ และทำการคนเลยครับ เราจะต้องทำการคนให้กากน้ำตาล ละลายในน้ำให้ดีก่อนนะครับก่อนจะนำไปผสมกับหัวเชื้อ อี เอ็ม และน้ำเปล่าครับ เมื่อเราคนกากน้ำตาลละลายในน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะนำกากน้ำตาลมาใส่ในขวดขวดละหนึ่งช้อนครับ ขวดละหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นครับ บางคนก็ใส่หัวเชื้อ อี เอ็ม เข้าไปนะครับน้ำหนึ่งลิตรเขาก็ใส่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับแต่วันนี้ผมจะมาประหยัดหัวเชื้อ อี เอ็ม โดยการใส่หัวเชื้อ อี เอ็ม แค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการปิดฝาเลยครับ และทำการเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีครับสำหรับปุ๋ยชั้นเลิศครับ
It's midnight, we're going all night. Would you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. Plus tequila with some salt and lime. Oh my,
เมื่อเราได้หัวเชื้อ อี เอ็ม จากการขยายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มเจ็ดวันนะครับและในระหว่างเจ็ดวันเราจะต้องมาคลายฝาทุกๆวันเลยนะครับ เพื่อให้ก๊าซหรือแก๊สที่อยู่ด้านในนะครับที่เราเว้นระยะของขวดไว้ด้านบนนี้ครับออกมาได้บ้างครับขวดจะได้ไม่ระเบิดหรือว่าขวดจะได้ไม่ตึงไปครับ
Smile you give, you're just so stunning.
และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์จากการทำปุ๋ยชั้นเลิศจากการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม เพื่อประโยชน์สูงสุดในการใช้ อี เอ็ม เลยครับในการบำรุงต้นพืชการบำรุงดินแล้วใช้ได้กับในการผสมกับปุ๋ยทุกชนิดได้เลยครับสำหรับหัวเชื้อ อี เอ็ม ในการขยายนะครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไร ในการทำปุ๋ยชั้นเลิศ ในการขยายหัวเชื้อ อี เอ็ม ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิไทย p.channel ครับผม ในการทำปุ๋ยชั้นเลิศจาก อี เอ็ม ในการขยายในครั้งนี้นะครับ ใช้บำรุงต้นพืชบำรุงดินได้ดีเลยครับ
Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it.